สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละล้าไลออนคาร์นะคะ เดี๋ยวการจะพามาดูรถเจ็ดที่นั่งนะ ที่เป็นขวัญใจของลูกค้านะคะ โอ้ทั้งทั่วประเทศเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยได้รับการันตีเลยว่าใช้ดีอึดทน แล้วยอดนิยมจริงๆนะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะจะเป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด วี ขับสี่นะคะ ภายในเนี่ยจะเป็นสีส้มโหแล้วรุ่นนี้การต้องบอกเลยว่าโดยเฉพาะการเลย การจะชอบสีภายในมากๆนะคะ เพราะรุ่นนี้สีภายในจะดูสว่างแล้วก็หรูหรามากๆนะคะ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบหก เลย แล้วที่สำคัญนะ ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นนะคะ คันนี้ ราคาพิเศษมากๆนะคะ แล้วการจะบอกเลยว่าที่พิเศษเนี่ย เพราะว่าการขายพร้อมทะเบียนประมูลเลยค่ะ ทะเบียนประมูลนะคะ หกหกเจ็ดเจ็ด กท การต้องบอกเลยว่าทะเบียนประมูลอันนี้นะคะ มูลค่าเกือบแสนบาทกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้การไม่ได้แบบคิดเงินเพิ่มเลย ขายพร้อมรถคันนี้สวยๆเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ การตั้งขายเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะ ต้องไวนะคะ เพราะว่ารถใหม่น้อย สภาพสวยพร้อมทะเบียนประมูล แล้วที่สำคัญนะคะ แต่งช่วงล่างมาแล้วนะคะ เปลี่ยนโช้คสี่ต้นหน้าหลังครบเรียบร้อย แล้วก็ชุดแต่งในส่วนของโครเมียมรอบคัน โอ้โห ชุดแต่งรอบคันทำช่วงล่างแล้ว พร้อมทะเบียนประมูลแล้วไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้น ไม่ซื้อก็ไม่รู้จะพูดยังไงล่ะ เดี๋ยวการจะพามาดูภายนอกภายในนะคะ ห้องเครื่องกันดีกว่า อ่า และที่สำคัญนะ โปรโมชั่นพิเศษมากๆสำหรับคันนี้เลยค่ะ ขึ้นตามนี้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การขายเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เพราะว่าการไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอนให้ฟรีนะ ฟรีภาษีพรบปี หกห้า นะคะ โอ้ฟรีชุดแต่งรอบคัน ฟรีช่วงล่าง ไม่เพียงแค่ สี่หมื่น โล แล้วที่สำคัญอะไรรู้ไหมคะ ฟรีทะเบียนประมูลอย่างที่การบอกนะคะ ทะเบียนประมูลนี้ โอ้โห มูลค่าเกือบแสนกันเลยทีเดียว การขนให้ลูกค้าไปเลยค่ะ และสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ พิเศษไม่แพ้กัน เพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลย หรือจะเอาเงินกลับบ้าน โอ้โห ถล่มทลายได้เลย เพราะยอดจัดนี้แบบจัดเต็มจัดล้นได้เลยนะคะ แล้วผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ สูงสุดเอาไปเลยค่ะ เจ็ด ปีแล้วดอกเบี้ยเริ่มต้นพิเศษเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ โอ้โห พิเศษมากๆ ทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์ แล้วตัวรถเองก็พิเศษมากๆ เดี๋ยวการจะพามาดูเลยดีกว่านะคะ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับโปรโมชั่นของร้านไลออนคาร์ที่พลาดไม่ได้ในตอนนี้เลยค่ะ การต้องบอกเลยว่าสำหรับลูกค้าของการเนี่ย นะคะ ช่วงโควิดที่เราต้องช่วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นที่พิเศษที่การให้นะคะ การยังจะมีบริการส่งฟรีรถทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ การมีบริการส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้าน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย โอ้โห ลูกค้าจะอยู่เชียงใหม่เชียงรายหรือยะลาบอกการมาเลยค่ะ เดี๋ยวการจะส่งรถถึงหน้าบ้านรถสวยๆสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ แล้วลูกค้าไม่ต้องจ่ายอะไรเลย หรือลูกค้าบอกเอ้ยคุณการมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ การจะมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นที่บ้านลูกค้าเลย แล้วก็รอรับรถที่บ้าน โอ้โห ซื้อรถร้านไลออนคาร์นี่สบายจริงๆนะคะ อยู่บ้านยังได้รถสวยสภาพป้ายแดง การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ อ่า เดี๋ยวการจะมาพามาดูภายในภายนอกกันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยจะสวยจุใจลูกค้าหรือเปล่านะคะ อย่างคันนี้เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเข้ม สีสวยมากๆ บางทีลูกค้าเนี่ยมองจากตรงนี้เนี่ยในกล้องเนี่ยนะ ด้วยวันนี้แดดไม่ค่อยออก การไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมองเหมือนสีดำนะ แต่ คันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ สีน้ำตาลเข้มเนี่ยสวยมากๆเลยของ Fortuner ลูกค้าหาใช้กันเยอะมากๆนะคะ สีนี้ อ่า และที่ลูกค้าเห็นนี่คำว่า Fortuner ติดอยู่ตรงนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นติดเพิ่มนะคะ เป็นชุดโครเมียมตัวอักษรสวยมากนะคะ นี่แล้วไฟนะคะ ไฟจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ นี่เขาจะเขียนเลยค่ะ แอล อี ดี โห สวยโฉบเฉี่ยวมาก แล้วริ้วรอยน้อยมากๆ อย่างที่การบอกคันนี้ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ คือสีสวยมาก และอย่างหนึ่งคือนี่เขาจะติดโครเมียมนะ เท่มากลูกค้าดูสิลายตรงนี้นี่เป็นแฉกสวยมากและเข้ากับรถที่เป็นสีน้ำตาลเข้มมากๆอ่านี่เลยค่ะการให้ดูตัวแม็กนะแม็กจะเป็นลาย two-tone นะเพราะคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวท็อป สองจุดแปด วี นะคะนี่การให้ดูเลยจะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะเป็นแม็กลายตัวตัวของ Fortuner เองเลยนะคะและนี่การซูมให้ดูตัวโช้คเลยนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นโช้คที่เปลี่ยนมาสี่ต้นหน้าหลังเลยนะคะลูกค้าซื้อไปเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะคือคันนี้เนี่ยทำมาให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือตัวโช้คนะคะที่ทำการเปลี่ยนมาแล้วนี่แล้วนี่ค่ะ จะเป็นกระจกมองข้างนะคะก็จะมีตัวไฟเลี้ยวนะคะแล้วจะมีกันสาดนะคะกันสาดอันนี้ก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะตรงที่จับนะคะมือจับก็ติดในส่วนของโครเมียมนะคะกันรอยมาให้อีกแล้วนะคะโอ้โหคันนี้อย่างที่การบอกชุดแต่งนี้จัดเต็มแล้วรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น push start แล้วนะคะก็คือเรากดปุ่ม push start แค่นั้นเองอ่านี่ค่ะที่การบอกคือสีน้ำตาลเข้มสีสวยมาก คือถ้าถามการว่าความสวยเนี่ยคันนี้เนี่ยการให้ เก้าสิบห้า เลยนะเพราะว่าสีนี้ริ้วรอยน้อยมากๆนะคะแล้วได้ชุดแต่งได้ช่วงล่างใหม่โอ้โห บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ นี่การให้ดูเลยแล้วไฟท้ายนะคะก็จะมีชุดแต่งในส่วนของโครเมียมเข้ามานะสวยมากเพราะว่าโครเมียมเนี่ยเวลาที่แต่งกับรถสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำเนี่ยเขาจะบ่งบอกความหรูหราความสวยอยู่แล้วนะคะอ่านี่ Fortuner เลยนะคะติดเลยให้บ่งบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น Fortuner นะคะแล้ว ในส่วนนี้นะคะก็จะมีกล้องหลังนะคะอ่าและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่รุ่นนี้มีก็คือประตูหลังไฟฟ้านะคะก็คือ Fortuner เนี่ยเมื่อไรที่เป็นตัวท็อปนะเขาก็จะมาพร้อมด้วย ประตูหลังไฟฟ้าเราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะแค่กด นะเขาจะเปิดเอง อ่านี่เลยโอ้โห แล้วประตูหลังไฟฟ้าใช้ง่ายมากๆเลยของ Fortuner นะคะอ่าแล้วนี่ข้างล่างการให้ดูเลยนะจะมีตัวกันรอยหรือตัว scuff plate ตรงนี้นะคะแล้วเป็นเขียนว่า Fortuner โอ้โหสวยมากนะคะแล้วยังกันรอยได้อีกนะคะอ่าแล้วเดี๋ยวการซูมให้ลูกค้าดูเลยนะคะดูน็อตดูเม็ดอาร์คนะคะเพราะว่าลูกค้าต่างจังหวัดบางทีไม่สะดวกเข้ามาดูนะคะการจะรีวิวอย่างละเอียดยิบให้ลูกค้าดูเลยนะคะจะได้ตัดสินใจได้เพราะคันนี้การบอกเลยค่ะว่าคุ้มแสนคุ้มทั้งตัวรถเองนะแล้วก็ทะเบียนประมูลนะคะภายในนี่ที่การบอก การชอบรุ่นนี้มากนะคะเพราะภายในสวยมากภายในสีส้มสีสว่างนะคะนี่คือแบบภายในหรูจริงๆสีนี้อันนี้คือ การชอบมากนะคะ แล้วยังจะมีถาดของตัว Fortuner คันนี้นะคะมีพรมเข้ารูปให้รอบคันเหมือนกันนะคะนี่จะเป็นพรมเข้ารูปกระดุมอันนี้นะคะรอบคันทั้งคันเหมือนกันนะแล้วก็ยังจะวางถาด Fortuner เข้าไปอีกโอ้โห แบบว่า คือพรมซ้อนพรมเลยค่ะอันนี้นี่อ่าแล้วเวลาปิดก็ง่ายประตูไฟฟ้าเนี่ยเวลาใช้งานนี้ง่ายมากนะคะเวลาปิดก็ง่ายนี่ปุ่มตรงนี้เลยค่ะกด ยืนลอยเฉยเลยไม่ต้องทำอะไรนะคะหรือแบบพอเรากดปุ๊บเข้ารถเลยนะเตรียมตัวออกรถกันได้เลยนี่เป็นไงคะข้างหลังเนี่ยโหแบบสะท้อนความเป็นโครเมียมกันแบบว่าหรูหรามากๆนะอ่าเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในดีกว่านะคะว่ารถเนี่ยอย่างที่การบอกใหม่เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเนี่ยภายในจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะนี่นะคะคือภายในที่การบอกนะโอ้โห ใหม่มากอ่ะกลิ่นใหม่แบบว่ายังอยู่อยู่เลยนะอ่าเดี๋ยวการกด push start ก่อนดีกว่านะคะเอากุญแจไว้ตรงนี้ก่อนเหยียบเบรกนะคะกด push start โห ได้ยินเสียงไหมคะเสียงนิ่มมากนะคะทั้งๆที่อันนี้คือแบบว่าเสียงแบบเครื่องยนต์ดีเซลนะคะไม่รู้ว่าลูกค้าจะได้ยินหรือเปล่าและเดี๋ยวการจะให้ดูนะคะว่ารถเนี่ยเป็นรถสวยไมล์แท้อย่างที่การบอกอย่างคันนี้นะคะที่การบอกว่าไมล์น้อยสภาพสวยแล้วที่สำคัญนะคะตัวเบาะเองเนี่ยนะคะจะเป็นเบาะหนังแท้สีส้มแล้วหรูหรามากนะคะและลูกค้าดูอีกอย่างหนึ่งนะคะเบาะเนี่ยไม่มีรอยเลยนะคะด้วยปีกเบาะเองด้วย Fortuner เนี่ยเวลาถ้าใช้งานเยอะหรือนั่งแบบว่าเยอะนะคะลูกค้าดูเลยตัวปีกเบาะเนี้ยจะเละเลยแต่อันนี้คือปีกเบาะตึงมากนะคะแล้วอันนี้เป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงนะปีกเบาะนี้คือแบบแน่นมากไม่มีเละไม่มีแบบทรงเสียเลยอันนี้บอกเลยว่าใช้งานน้อยจริงๆนะคะแล้วรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะคะโอ้โห ออปชั่นจัดเต็มแล้วเขาเนี่ยนะคะด้วยการดีไซน์เนี่ยนะทาง Fortuner เนี่ยเขาจะใช้ หนังนะคะอ่าเดี๋ยวการให้ดูตรงคอนโซลเลยเขาจะใช้หนังสีน้ำตาลเข้มนะตัดกับตัวหนังนี่สีส้มหรือสีน้ำตาลอ่อนนะคะสวยมากนะจะทำให้ดูหรูหรามากๆนะด้วยตรงนี้สามารถเปิดได้ด้วยนะคะก็คือเปิดข้างบนก็ได้นะคะแล้วก็เปิดในตัวของเกะข้างล่างก็ได้ด้วยนี่การให้ดูเลยนะสวยจริงๆแล้วตัวหน้าจอนะคะหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอจากศูนย์เลยนะคะจะเป็นหน้าจอในส่วนของระบบสัมผัสนะคะแล้วพอเป็นตัวท็อปเขาจะมาด้วยระบบ Navigator หรือระบบนำทางนั่นเองนะนะ เราสามารถที่จะ ทำการนี่กดเมนูเลยนะคะ จะเชื่อมต่อโทรศัพท์ก็ได้นะคะ Navigator ก็ได้นะคะ ได้ทั้งหมดเลย ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นแอร์นะคะ ถ้าเราเปิดข้างหลังตรงนี้เลยค่ะ เรากดเลยนี่แอร์หลังคนนั่งข้างหลังนะ แต่ถ้าสมมติวันนี้ว่าเอ้ยเรานั่งกันสองคนไปเที่ยวดีกว่าปิดเลยค่ะนะจะได้ประหยัดแอร์ด้วย เราสามารถปรับเปลี่ยนอุณหภูมิได้ตามใจเลยนะ อย่างกับแบบแอร์บ้านเลยนี่เพราะว่าจะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ ด้วยคันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ คันนี้อย่างที่การบอกจะเป็นตัวท็อปขับสี่ ตัว Fortuner All New เนี่ยเขาจะไม่ใช่เกียร์ที่ใช้โยกแล้วนะคะ เกียร์ในส่วนของขับสองขับสี่ แต่เขาจะเป็นหมุนแล้วนี่ ถ้าเราอยากใส่ขับสี่ มีเหตุแบบเอ้ยติดลม หรือแบบถนนลื่นฝนตกอยากใช้ขับสี่กดเลยค่ะ จะเป็น High โฟร์ หรือ แอล โฟร์ นี่กดตรงนี้เลยนะคะ หรือจะขึ้นเขาลงเขาการใช้งานคือกดตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ ยู เอส บี นะคะ เสียบสายคือจะชาร์จโทรศัพท์หรืออะไรได้เลยโหแบบแล้วตรงนี้ริ้วรอยแทบไม่มีเลย นี่การให้ดูตรงนี้เลยนะคะ ลายไม้สวยมากไม่มีรอยเลย อันนี้คือการไม่ได้โม้เลยดูจากกล้องเพราะการพยายามซูมให้ลูกค้าเห็นเลยนะคะ ตรงเกียร์แบบใหม่กิ๊บมาก นี่การให้ดูเลย และถ้าเราจะไว้ชากาแฟเรากดเลยค่ะ ใส่ของอ่าใส่กุญแจก็ได้นะคะ เพราะเป็น push start นะนี่ตรงนี้คือเบรกมือนะคะ เราจะเบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนการขับขี่ถ้าเราอยากจะขับขี่โหมดประหยัดนี่กดเลยค่ะ Eco Mode Power Mode นี่ตรงนี้นะคะอ่าเดี๋ยวการพามาดูดีกว่านะคะ ที่การบอกคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นนะคะ นี่ อ่า การให้ดูเลยแล้วหน้าปัดเขาสวยมาก หน้าปัดนี้เป็นดิจิตอลแล้วนะคะ ก็คือนี่เบรกมือจะขึ้นตรงนี้เลย เมื่อเรา กดแล้วนี่เขาจะบอกเลยค่ะ เป็นรูปตัวรถว่า เอ้ย เราไม่ได้ปิดประตูนะ อ่า โอ้โห แบบหน้าปัดสวยมาก แล้วในส่วนของพวงมาลัยนะคะ การต้องบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะ เพราะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ นี่โลโก้โตโยต้านี้เลย แล้วก็เขาจะเอาลายไม้เข้ามาเล่นกับหนังนะคะ หนังเนี่ยจะดีอย่างหนึ่งคือเวลาการขับขี่แล้วเขาจะทำนูนตรงนี้นะ เพราะว่าขับเนี่ยมันจะเข้ากับตัวนิ้วโป้งเรามากเลยนะคะ เวลาขับเนี่ยการจะชอบมากนะ เพราะว่ามันเหมือนกับรับในส่วนของมือพอดีนะคะ อันนี้การว่าเขาคิดมาแล้วนี่แล้วในส่วนของทางด้านซ้ายนะคะ นี่การให้ดูก่อนเลยทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะ ควบคุมหน้าจอเพิ่มเสียงลดเสียงคุยโทรศัพท์ด้านขวาก็เกี่ยวกับการขับขี่ตรงหน้าปัดตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้าบางท่านนะคะยังไม่เคยใช้รถที่เป็น push start อ่าการให้ดูเลย นี่เราเหยียบต้องเหยียบเบรกก่อนนะคะเหยียบเบรกกด push start นี่ตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ถ้าไม่เหยียบเบรกมันสตาร์ทไม่ได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเปิดประตูหลังนะคะ เปิดประตูหลัง แล้วอันนี้นะคะจะเป็นระบบ start stop นะคะ เช่นสมมุติเราติดไฟแดงนะคะ เพื่อให้ประหยัดเขาจะเหมือนกับว่าดับเครื่อง แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ดับนะคะ แต่ถ้าเรากดคันเร่งนะคะรถก็เหมือนกับสตาร์ทแล้วก็ออกตัวได้เลยตรงนี้นะคะ นี่ตรง A แล้วก็เราสามารถเปิดปิดการใช้งานได้นะคะ ตรงนี้นี่อ่าการให้ดูตรงประตูดีกว่านะคะ ตรงประตูเนี่ยเขาจะมีเป็นอ่ากระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ นี่กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า แล้วก็ central lock นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกเปิดปิดทั้งสี่ด้านนี่โอ้โหแต่ใหม่มากประตูนี้คือใหม่จริงๆนะคะริ้วรอยอะไรนี่แทบไม่มีเลยนะคะ คือภายในเนี่ยเอาจริงๆนะคะภายนอกว่าใหม่แล้วนะคะ การว่าภายในใหม่กว่าอีกคันนี้ใหม่มากแล้วเบาะเบอร์ไม่มีช้ำเลย อันนี้จริงๆนะคะบ่งบอกเลยค่ะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยใช้รถเป็นนะพอรถยกสูงเนี่ยแล้วปีกเบาะที่ง้างขึ้นมาเนี่ยการใช้รถแบบนี้นะคะ ไม่ง่ายนะคะ เพราะเราต้องทำการยกตัวขึ้นเวลาที่จะขึ้นจะลง เพราะส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าที่ใช้รถในส่วนของรถยกสูงเนี่ยจะใช้ในการไถก้นเข้ามา จะทำให้ปีกเบาะนะคะฝั่งฝั่งคนขับเนี่ยจะเละเลยนะคะ แต่คันนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ยน่าจะแบบว่าทำการยกตัวขึ้นทำให้ปีกเบาะนี่คือแบบใหม่มากไม่เสียทรงเลยอะ่ะโอ้โหอันนี้ต้องยอมรับเลยนะคะ แล้วคันนี้อย่างที่การบอกก็คือภาษีพรบปี หกห้า แล้วนะคะ คือไปต่อปีหน้านู้นเลย ถ้าซื้อคันนี้สำหรับโตโยต้านะคะ เขาจะไม่มีตัว Book Service นะคะ เขาจะเป็นออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถเอาเลขทะเบียนนะคะ ไปเช็คที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ทั่วประเทศนะคะ ในส่วนของโตโยต้าเพราะว่าลูกค้าบางท่านบอกเอ้ยโครงการขอดู book service โตโยต้าหน่อยไม่มีนะคะ การต้องบอกเลย เพราะโตโยต้าเขาใช้เป็นระบบออนไลน์แล้วนะคะ เพราะว่าศูนย์เขาเยอะมากๆ ลูกค้าเข้าไปที่ศูนย์แล้วก็สอบถามได้เลยนะอ่าเดี๋ยวการจะพามานั่งในแถวที่สองดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงนี่ สำหรับ Fortuner แถวที่สองเนี่ยโอ้โห ต้องบอกเลยว่านั่งสบายมากแล้วขาห่างมากนะคะ แล้วคือข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมีแอร์นะคะแต่ Fortuner นะคะจะเป็นแอร์บนนะคะแอร์บนนะคะก็คือแล้วก็แถวที่สามก็จะมีแอร์เป็นของส่วนตัวเหมือนกันก็จะเป็นแอร์บนเหมือนกันสำหรับแถวที่สองเนี่ยนะคะลูกค้าบางท่านว่าเอ้ยสามารถนั่งได้สามคนก็ได้เหมือนกันหรือจะนั่งสองคนนะคะแล้วเราบอกอยากวางมือชากาแฟ อันนี้ได้เลยนะหรือจะแบบว่าเอ้ยเล่น iPad เสียบปลั๊กตรงนี้ก็ได้นะคะเขาให้มาถึงสองปลั๊กเลยอยู่ตรงนี้นะคะอ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าสมมติว่าเราจะ ไปฝั่ง แถวที่สามทำยังไง Fortuner ก็ง่ายมากๆนะคะเดี๋ยวการทำให้ดูนะคะนี่ ถ้าเป็นในส่วนของ Fortuner นะคะ เราทำการพับนะคะ แล้วก็มันจะตีลังกาไปเลยนี่แล้วเราก็เข้าไปนั่งในแถวที่สามนะคะคือแล้วเบาะแถวที่สามเนี่ยโหการว่าเขาแทบไม่ได้ใช้งานจริงๆนะคะคือเบาะใหม่มากนะแล้วสำหรับ Fortuner เนี่ยนะคะแถวที่สามถ้าเราไม่ใช้งานนะคะเขาจะไม่ใช่เป็นพับนะคะเขาจะเป็นแขวนไว้ด้านข้างนะคะคือลูกค้าเนี่ยบางท่านยังไม่เคยใช้งานนะคะหรือยังไม่เคยดูในส่วนของ Fortuner นะคะอ่า Fortuner เนี่ยนะคะเราจะพับแบบนี้นะคะเราจะพับแบบนี้แล้วเรางัดขึ้นเลยค่ะ นะคะเรางัดขึ้นนี่มันจะเด้งเลยนะคะพอเด้งเสร็จเนี่ยเราทำการแขวนเลยค่ะ แค่นี้เองผู้หญิงก็สามารถทำได้ง่ายมากๆแล้วแขวนทั้งสองข้างนะคะคือมันแบบว่าแล้วทำให้การใช้งานของเราเนี่ยมันง่ายจริงๆอ่าเดี๋ยวการแขวนให้ดูเลยเพราะว่าลูกค้าบางท่านนึกไม่ออกเนี่ยมันง่ายจริงๆแค่นี้เองนะคะผู้หญิงก็ทำได้นี่ลูกค้าเห็นไหมคะพื้นที่ตรงนี้นะคะเยอะมากนะคะไว้ของได้เยอะจริงๆอ่าหรือบางท่านบอกเฮ้ยเดี๋ยวอันเนี้ยทิ่มหัวเด็ก ปิดเลยค่ะนี่ปิดเลยนะคะจะได้ไม่ต้องทิ่มหัวใครนี่ลูกค้าเห็นไหมคะหรือแบบว่าจะไว้ของไปเที่ยวต่างจังหวัดนั่งกันไปสองคนนี่ ไว้ของคือโล่งมากหรือเราบอกว่าเอ้ย แถวที่สองเราเอาไว้นั่งดีกว่านะคะเราบอกเฮ้ยแถวที่สองเราไปกันสี่คน อยากจะนั่งกดลงมา เปิดแค่นี้เองนะคะคือง่ายมากง่ายจริงๆนี่แล้วก็กดลงนะคะง้างขึ้น แค่นี้เองง่ายมากนะสำหรับรถเจ็ดที่นั่งนะคะ การต้องบอกเลยว่ามันอเนกประสงค์มากยิ่งกับ Fortuner ด้วยแล้วนะคะ ยิ่งแบบว่าอเนกประสงค์จริงๆ เพราะว่าด้วยเบาะข้างหลังของเขาเนี่ยพอยกไว้ซ้ายขวานะคะ จะทำให้ไว้ของได้เยอะขึ้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับ Fortuner เนี่ยการไม่ต้องพูดแล้วว่าช่วงล่างนี่อึดทนแน่นแค่ไหนนะคะ เพราะว่าลูกค้าการนี่ใช้กันเยอะมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่หารถที่ใช้งานได้ดี ใช้งานได้จริงไม่จุกจิก ช่วงล่างอึดทนนะคะ การแนะนำ Fortuner เลยนะคะโอ้โหลุยกันไปได้ทุกสถานการณ์ และอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับคันนี้การขอย้ำเลยค่ะว่า พิเศษมากๆก็คือช่วงล่างเปลี่ยนโช้คมาแล้วสี่ต้นนะคะได้ชุดแต่งโครเมียมรอบคันแล้วที่สำคัญอยากจะย้ำย้ำย้ำเลยค่ะว่าคันนี้ ได้ทะเบียนประมูลหกหกเจ็ดเจ็ดฟรีเลยพร้อมตัวรถนะคะโห รถก็ใหม่เพียงแค่ สี่หมื่น แล้วภายในนะคะสวยมากการคือชอบสีนี้มากๆสีนี้มันได้ความหรูหราจริงๆนะอยากให้ลูกค้าเนี่ย ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่เคยมาดูรถสีนี้นะคะอยากให้เข้ามาดูเลยค่ะเพราะว่ามันตอบโจทย์มากๆมันจะทำให้ห้องโดยสารดูสว่างนะคะแล้วน่าใช้มากๆอ่ะเดี๋ยวการจะพามาดูรูปภายในอีกรอบหนึ่งดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะว่าจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ เดี๋ยวการจะพามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะอ่า Fortuner ก็เปิดง่ายนะคะ ง้างนะคะ แล้วก็ยกขึ้นนี่นะ แล้วก็ใช้ในส่วนของเสานะคะ นี่เดี๋ยวการจะพามาดูเลยนะคะ น็อตฝากระโปรงนะคะ ห้องเครื่องเม็ดอาร์คคือฝากระโปรงเอาให้จุใจเลยค่ะ นี่เดี๋ยวการจะค่อยๆไล่ในส่วนของน็อตเม็ดอาร์คฝากระโปรงก่อนเลยนะคะ จะให้ให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ตัวติดสติกเกอร์นะคะ หรือแบบว่าที่กันความร้อนใหม่มากๆนะคะ อย่างที่การบอกอย่างคันนี้เนี่ยไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โล คือสภาพห้องเครื่องจะต้องกริบเลยนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีแบบว่ารอยอะไรนะคะ นี่การให้ดูเลยแล้วตัวเครื่องเนี่ยคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซีนะคะ เพราะว่าจะเป็นเครื่อง สองจุดแปด ตัวขับสี่ด้วยค่ะ คันนี้คือออปชั่นจุใจจริงๆเนี่ยการให้ดูเลยคือเครื่องใหม่มากๆนะคะ โห สภาพสวยจริง คันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนะคะ นี่การให้ดูเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวอย่างคันนี้นะคะ Fortuner เนี่ยก็ปิดไม่ยากนะคะ เอาเสาลงนะคะ แล้วก็ปล่อยเลยนะคะ ปึ๊บ นี่ง่ายมาก เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายนอกภายในห้องเครื่องครบแล้ว โอ้โห ต้องบอกเลยค่ะว่าคันนี้สวยจัดเต็มแน่นอนนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ที่การย้ำก็คือจะเป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด วี ขับสี่นะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะ ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นปี สองพันสิบหก เลยนะคะ แล้วการขายเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้น พร้อมของแถมของแต่งและทะเบียนประมูลด้วยนะคะ อันนี้จุใจกันแน่นอน และสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ทักกันเข้ามา ไม่ว่าจะเป็น Inbox นะคะ YouTube ไลน์ Facebook นะคะ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ ทุกช่องทางเลยการดูแลลูกค้าเอง หรือลูกค้านะคะ อยากจะเข้ามาดูรถที่นี่ นะคะ คันนี้อยากเอ้ยคุณการสวยแค่ไหนอย่างที่คุณการการันตีหรือเปล่าเข้ามาได้เลยนะคะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองภาษาไทยนะหรือถ้าจำง่ายๆนะคะ เส้นกาญจนาภิเษกบางแคนะ แถวสมาคมชาวปากใต้ แล้วโทรเข้ามาเดี๋ยวการจะบอกทางให้นะคะอ่าแล้วที่สำคัญนะสำหรับช่วงนี้ที่การบอกมาตั้งแต่ต้นว่าเป็นช่วงที่เราต้องช่วยกันนะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถร้านไลออนคาร์ ไม่ต้องห่วงนะเพราะการมีบริการส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะคะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซื้อรถร้านไลออนคาร์ได้แน่นอนและก่อนที่การจะส่งรถนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าการจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อ ส่งรถให้ลูกค้าโอ้โหรถสวยสภาพป้ายแดงแถมปลอดเชื้อโควิดเชื้อโรคต่างๆแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วรบกวนลูกค้ากด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้การจะมารีวิวคันไหนให้ดูต้องแอบกระซิบว่าตอนนี้มีรถเข้ามาใหม่เยอะมากๆนะคะเดี๋ยวการจะพยายามมารีวิวให้ลูกค้าเพราะลูกค้าการเนี่ยไม่ว่าจะกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะคะจะได้ดูรถสวยๆนะแล้วต้องไวนะคะเพราะว่าการรีวิวแป๊บเดียวแล้วลูกค้านี้โทรกันมาเยอะมากนะท่านใดสนใจนะเพราะอย่างคันนี้เนี่ย ที่การบอกพิเศษก็คือช่วงล่างก็ทำมาแล้วแถมทะเบียนประมูลอีกต่างหากนะคะอ่าวันนี้การขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ